ก็มาอยู่กับผมแล้วเนาะวันนี้นะครับผมก็ จะ สอน ใส่โค้ดใน Roblox นะครับ เนาะวิธีใส่นะครับก็ง่ายมากๆเลยเนาะ ขั้นแรกนะครับกดไปที่สามจุด กดไปที่ Help ครับ แล้วก็พิมพ์ครับคำว่าโค้ดนั่นเองนะครับ กดค้นหา เลื่อน ที่มันเขียนคำว่าทอยโค้ดนะครับ ที่มันเขียนคำว่าทอย เอาไม่ใช่อันนี้ผิดผิดผิด ชึบอันนี้ อ่ะ ออกมาหน้าตาแบบนี้ใช่ไหม เพียงแค่กดให้กดตรงนี้เลย ชึบ ผิดผิดผิด นี่ นี่คือหน้าตาแบบใหม่ของที่ใส่โค้ดนะครับ อันเก่าอันเก่าจะไม่ใช่แบบนี้เนาะส่วนอันนี้อันใหม่เนาะ อ่ะเราก็สามารถใส่โค้ดได้นะครับนี่ เพียงแค่เราใส่โค้ดตรงนี้แล้วก็กดปุ่มตรงนี้เลยเราก็จะได้รับไอเทมมาเลยนะครับ นะโอเค โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนี้ไปละบ๊ายบาย